บริหารคลินิกหลักๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องการแบบดูงบประมาณอย่างเงี้ยค่ะว่ารายรับรายจ่ายของเราเนาะอาจจะไม่ได้เคาะลึกๆจริงๆว่าจริงๆแล้วกำไรของเรามันเท่าไหร่แล้วมันเรามีวิธีการ lean ได้ยังไงน่าจะเป็นปัญหาของคุณหมอหลายๆท่านที่แบบเราจะเหมือนแบบทำหลายๆอย่างไปด้วยกันแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำงานบริหารร่วมด้วย พอฟังจากพี่เบิร์ตเนาะเรามีวิธีที่เราจะคุยกับพนักงานของเราอะค่ะให้เขาแบบดึงศักยภาพมาได้เยอะกว่านั้นการแบ่งงานที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเนาะซึ่งมันเป็นคุณสมบัติจริงๆของผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจอยู่อะค่ะ รวมถึงระบบบัญชีอะค่ะพี่เบิร์ดอะค่ะก็จะเอาตัวอย่างมาให้ดูเป็นแบบฟอร์มที่มัน match กับของทันตกรรมสามารถทำนายได้ยังไงว่าเมื่อไหร่คลินิกเราควรจะได้รับกำไรเมื่อไหร่แล้วถ้ามันไม่ถึงตามเป้าเราควรจะทำยังไงสต็อกของก็เป็นระบบเพิ่มมากขึ้นพี่เบิร์ดก็มีตารางมาให้เราเลยเหมือนพี่เบิร์ดแกะของตัวเองอะค่ะทำเป็นฟอร์มให้เราเนาะและให้เราแบบเอาไปใช้ได้เลยซึ่งมันค่อนข้างสะดวกมากๆประทับใจในการสื่อสารออกมาที่มันค่อนข้างง่ายแล้วก็ให้เราเห็นจริงๆว่าในฐานะผู้ประกอบการเราควรจะทำอะไรและอะไรที่เราควรจะให้คนอื่นทำตบเราลงมาว่าเฮ้ยเราควรจะโฟกัสอะไรก็สำหรับใครที่อยากแบบรู้ว่าการเปิดธุรกิจทันตกรรมอะค่ะมันมี pattern แบบไหนมีอะไรที่เราต้องโฟกัสเพราะถ้าเราแบบไม่มั่นใจเราก็จะไปไม่สุดนะคะก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆมาเรียนคอร์สนี้ค่ะ